Hello student พบกันอีกแล้วใน English is Easy by ครูอ้อม วันนี้เราจะเรียนอะไรกัน อยากรู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว Let's start ไปกันเลยค่ะ
Let's come to learn rooms in the house. Rooms in the house ห้องต่างๆภายในบ้าน ไปที่บ้านกันเลย House บ้าน ถ้าเราจะทำอาหารไปห้องนี้กันค่ะ Kitchen ห้องครัว เสร็จแล้วมาทานอาหารห้องนี้กันนะคะ Dining room ห้องรับประทานอาหาร อิ่มแล้วไปดูทีวีกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้ค่ะ Living room ห้องนั่งเล่น เริ่มจะร้อนแล้วสิ ไปอาบน้ำกันดีกว่าค่ะ ห้องนี้ค่ะ Bathroom ห้องน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วเข้านอนกันดีกว่าค่ะ Bedroom ห้องนอน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ Rooms in the house กันไปแล้ว อย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวน แล้วก็หมั่นท่องคำศัพท์บ่อยๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ See you. บ๊ายบายค่ะ